มีบ๊อกช้อยไหมคะ ไม่มี หน้าด้าน ไม่ใช่หน้ามัน หาทางตลาดก็ไม่เจอหรอก
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก คะ มีบ๊อกช้อยไหมคะ
ก็ที่เดียบอยู่นู่นไง
ไหนเล็กจัง
มันไม่ใช่หน้ามัน หน้าด้าน มันไม่ใช่หน้ามัน หน้านี้ต้องกินผักขม ผักบุ้ง ก็ตำลึง
A few moments later.
จริง ก็บอกว่า แต่นางถ่าย ไหนๆ ก็ไหนๆ ละ โดนบังคับแบบนี้
And his name is John C.
เสร็จแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ผักนอกฤดูแม้จะดูสวย แต่เสี่ยงมีสารเคมีที่อันตราย